สวัสดีครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาแล้วครับวันนี้วันพุธที่ 9 พฤศจิกายนครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับในช่วงวันพุธนี้นะครับก็มีเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยครับวันนี้มีหวยลาวพัฒนาในรอบ2ทุ่มให้รอติดตามกันด้วยนะครับก็ห้ามพลาดเลยนะสำหรับวันนี้เลขเด็ดที่นำมาฝากกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้มีตัวไหนเด็ดๆมาฝากกันบ้างเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกที่นำมาฝากกันก่อนเลยครับเลขเด็ดอาจารย์ไม้เอกเลขนาคาครับเรียกน้ำย่อยเม็ดเดียว480ครับตัดเล่นๆไปเลยเลข2ตัวครับ48 84 40 04 80 08ครับเลขเด็ดอาจารย์ไม้เอกนะครับงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้กับรัฐบาลไทยห้ามพลาดครับ ไปกันต่อที่เลขเด็ดฮานอยครับฮานอยพิเศษเน้น0รอง3 04 05 06 09 43 53 63 93ต่อกันที่ฮานอยปกติเน้น8รอง2 80 81 84 87 02 12 42 72ต่อกันที่ฮานอย VIP เน้น2รอง8 20 23 25 29 08 38 58 98ปิดท้ายที่หวยลาวพัฒนาในรอบ2ทุ่มครับเน้น9กับ3 91 92 96 98 90 31 32 36 38แล้วก็30นะครับนี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับใครชื่นชอบเลขเด็ดรอบไหนใครชื่นชอบเลขเด็ดฮานอยหรือหวยลาวในวันนี้นะครับก็อย่าลืมไปหาซื้อหวยกันเอาไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ